ในโลกนี้ในในสังคมนี้ถ้าทุกคนต่างคนต่างอยู่ด้วยพฤติกรรมที่ดีต่อกันเนี่ยมันก็โลกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่าอยู่เป็นอย่างมากแต่ถ้ามีพฤติกรรมที่เป็นเรื่องของการเบียดเบียนกันทำลายทำร้ายกันเนี่ยมันก็ไม่น่าอยู่แต่เอาละเมื่อสังคมมันมีความเจริญมากขึ้นเนี่ยสังคมก็จะเริ่มพูดถึงเรื่องของการมีกฎหมายคือออกกฎหมายขึ้นมาออกกฎหมายเพื่อจะช่วยส่งเสริมให้คนดีได้อยู่ในสังคมที่ดีร่วมกันอย่างมีความสุขและคนที่มีความประพฤติที่ไม่ดีเนี่ยก็จะต้องถูกถูกรับโทษถูกดำเนินคดีอันนี้ถ้ายังไม่ถูกรับโทษยังไม่ถูกดำเนินคดีเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวว่ามันมีนะถ้าเป็นเรื่องของการฆ่าผู้อื่นถ้าเป็นเรื่องของการทำร้ายผู้อื่นเรื่องของการลักขโมยสิ่งของของผู้อื่นเรื่องของการโกงกินคอร์รัปชันต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าจะต้องรับโทษนะความจริงเนี่ยโทษทางทางเรื่องของสังคมที่เป็นเรื่องของการรับโทษในรูปแบบของการติดคุกติดตารางเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องภายนอกแล้วมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่โทษทางข้างในเนี่ยมันมีขึ้นก่อนก็คือคุณจะติดคุกทางวิญญาณคำว่าติดคุกทางวิญญาณก็หมายถึงสิ่งที่คุณทำเองนั่นแหละจะเป็นตัวที่เข้ามาขังคุณเข้ามาขังยังไงเข้ามาขังโดยทำให้คุณเนี่ยต้องต้องเมื่อนึกถึงแล้วคุณจะต้องรู้สึกไม่สบายใจ